ความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไร เป็นความพยายามของตัวเองในการเก็บเกี่ยวผลอย่างต่อเนื่อง และไต่ขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างต่อเนื่อง แต่ความบันเทิงภายในทุกวันนี้ เต็มไปด้วยการแข่งขันที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ผู้คนจำนวนมากได้แพร่กระจายข่าวลือ ทำลายผู้อื่นราวกับว่าพวกเขาจะลงมาแข่งขัน จะสามารถขึ้นสู่จุดสูงสุด และกลายเป็นที่หนึ่งได้ ความนิยมของเซียวจ้านยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง และปริมาณการอ่านบนแพลตฟอร์มเดียวก็สูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านครั้งอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อเร็วๆนี้ เนื่องจากผลงานที่โดดเด่นของเซียวจ้าน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ความนิยมของเขาบนแพลตฟอร์มหลักๆ ก็ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ปริมาณการอ่านหัวข้อเดียวของเซียวจ้าน บนแพลตฟอร์มโซเชียลเดียวสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ พันล้านอย่างเป็นทางการ ข้อมูลที่สูงมากเป็นประวัติการณ์นี้ ยังได้แสดงให้เราได้เห็นถึงความกระตือรือร้น ที่เหนือชั้นของเซียวจ้าน แน่นอนว่าในฐานะไอดอลวัยรุ่นที่โดดเด่น ที่ได้รับการยอมรับ ความนิยมอย่างมากในปัจจุบันของเซียวจ้าน ไม่ได้เป็นเพียงตัวอย่างที่ดีที่สุดของความเป็นเลิศของเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพที่แท้จริงที่สุด ที่เขาได้รับความรักจากผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวเลขนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความนิยมสูงสุดของเซียวจ้านเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมเซียวจ้านในทุกๆด้านของการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ หรือภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ก็เหมือนกัน ท้ายที่สุดแล้วนักแสดงและโฆษกที่มีคุณธรรมยอดเยี่ยม และเป็นที่นิยมอย่างมากนั้นหายาก นอกจากนี้ ข้อมูลจริงยังแสดงให้เห็นว่าเซียวจ้านไม่ได้มีจำนวนแฟนๆมากที่สุด ในบรรดาดาราทั้งหมด แต่กิจกรรมของแฟนๆนั้นอยู่ในระดับแนวหน้าของวงการบันเทิงอย่างแน่นอน ดูได้จากรายการความนิยมของรายการแสดงความนิยมหลัก และปริมาณการเล่นที่เกี่ยวข้อง ปริมาณของแพลตฟอร์มหลักโดยไม่มีข้อยกเว้น มันได้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนในปริมาณการอ่าน และความนิยมที่สูงมากของเครือข่ายทั้งหมด อาจกล่าวได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าเซียวจ้านและแฟนๆของเขากำลังวิ่งไปทั้งสองทิศทาง เพราะแม้ว่าเซียวจ้านจะไม่เคลื่อนไหว ทุกคนก็ยังให้ความสนใจกับเขาทุกวัน การปกป้องอย่างเงียบๆของแฟนๆ ทำให้มีแรงผลักดันมากขึ้นสำหรับเซียวจ้าน ในการก้าวไปข้างหน้า ตั้งแต่ธุรกิจ ภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ ไปจนถึงความสำเร็จที่แพรวพราวมากขึ้น เรื่อยๆในเวทีโลก ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงการปกป้องอย่างเงียบๆของแฟนๆของเซียวจ้าน มีผู้คนที่ติดตามเขาจำนวนมากขึ้น และใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นความนิยมอย่างมากของเซียวจ้านทั้งในประเทศ และต่างประเทศได้ยืนยันอีกครั้ง อันที่จริงเซียวจ้านก็คือคนแรกที่ทำลาย ห้าสิบ พันล้านครั้ง หกหมื่น ล้านครั้ง เจ็ดหมื่น ล้านครั้ง แปดหมื่น ล้านครั้ง เก้าหมื่น ล้านครั้ง หนึ่งแสนล้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้าน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน และ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านวิวในหัวข้อการพูดคุย บน TikTok มันใหญ่มาก มันคือความนิยมอย่างแท้จริง ตั้งแต่ที่เซียวจ้านได้รับความนิยม พัฒนาการของเขาก็มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงสองปีที่ผ่านมา และสถิติของเขาในทุกๆด้าน ก็ดีมาก เรียกได้ว่าเขาเป็นศิลปินชายที่ไม่มีข้อบกพร่อง ในแพลตฟอร์มทั้งหมด ปัจจุบันหัวข้อของเซียวจ้านบนโตอิน หรือ TikTok จีน จำนวนหัวข้อที่ออกอากาศบนแพลตฟอร์มมีมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น วิว ไม่ว่าจะทะลุ หนึ่งหมื่น ล้าน หรือทะลุ หนึ่งแสน ล้าน จนถึงตอนนี้ก็ทะลุ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านวิวแล้ว เซียวจ้านเป็นศิลปินคนแรกในวงการบันเทิงในประเทศ แพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่มี traffic ค่อนข้างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และลูกค้าก็มีทุกเพศทุกวัย ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่าความนิยมของเซียวจ้านในทุกแพลตฟอร์มนั้นสูงมาก นอกจากนี้ชาวเน็ตบางคนยังนับตัวละครของละครโทรทัศน์ ที่มียอดดูมากกว่า หนึ่งพัน ล้านครั้ง บนแพลตฟอร์ม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ยอดนิยมมากมาย ที่จะได้พบกับทุกคน ผลงานมากมายจะถึงความนิยมสูงสุด เมื่อพวกเขาออกอากาศ นอกจากนี้ยังมีตัวละครมากมายในแวดวงการบันเทิง แต่มีตัวละครน้อยมาก ที่ยังคงรักษาความนิยมสูงไว้ได้ หลังจากละครเรื่องหนึ่งออกอากาศไปแล้ว ในสินค้าคงคลังนี้มีตัวละครทั้งหมด สิบห้า ตัวละคร ที่มียอดดูมากกว่า หนึ่งพัน ล้านครั้ง บนแพลตฟอร์มโตอิน หรือ TikTok จีน ซึ่งมีตัวละคร สาม ตัวที่แสดงโดยเซียวจ้าน และมีตัวละคร สอง ตัวในห้าอันดับแรก ที่แสดงโดยเซียวจ้าน รวมถึง weiwuxian มียอดการดูสูงเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยยอด สี่จุดสามศูนย์ พันล้านครั้ง และกูเวย ที่อยู่ในอันดับที่สี่ ด้วยยอดการดูสูงถึง สองจุดสองเก้า ล้านครั้ง จนถึงตอนนี้ weiwuxianที่รับบทโดยเซียวจ้าน ได้เล่นวิดีโอบนแพลตฟอร์มนี้ไปแล้ว สี่จุดสาม พันล้านวิดีโอ ละครเรื่องนี้ออกอากาศมานานกว่า สาม ปีแล้ว แต่ได้รับการเผยแพร่ในแพลตฟอร์ม หรือรายการต่างๆจนถึงปัจจุบัน ในเวลานั้น weiwuxianได้สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน เป็นเวลานาน และเป็นเพราะละครเรื่องนี้ที่เซียวจ้านมีโอกาสได้พบกับผู้คนจำนวนมากขึ้น แฟนๆหลายคนเริ่มชอบเซียวจ้านจากละครเรื่องนี้ โดยข้อดีของเซียวจ้านมากขึ้น ในกระบวนการทำความรู้จักกับเซียวจ้าน กูเวยเป็นบทบาทที่แสดงโดยเซียวจ้าน ในละครเรื่องคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก ซึ่งเป็นละครที่ออกอากาศในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ ในเวลาน้อยกว่าหนึ่งปี ตัวละครเรื่องนี้มีการเล่นสูงถึง สองจุดสองเก้า พันล้านครั้ง และตัวละครสุดท้ายที่มีผู้เข้าชมสูงมาก และอยู่ในอันดับที่สูงกว่า สิบ ก็คือ กุยเย่ ที่เซียวจ้านแสดงในเอ็ดฟอร์ด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เซียวจ้านได้ขยายเส้นทางการแสดงของเขา โดยลองเล่นหลายบทบาทที่เขาไม่เคยท้าทายมาก่อน ให้ทุกคนได้เห็นเซียวจ้านที่แตกต่างออกไป และมีความเป็นไปได้ที่มากขึ้น และมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น เซียวจ้านไม่เพียงแต่เหมาะกับบทบาทของตัวละครหลายๆเรื่องเท่านั้น แต่เขายังสามารถคำนึงถึงทั้งความนิยม และจำนวนผู้ชมที่สูงมากอีกด้วย และเขายังมีข้อได้เปรียบในการแสดงละคร เซียวจ้านยังเป็นที่ชื่นชอบของผู้สร้างภาพยนตร์มากขึ้นเรื่อยๆ เซียวจ้านเคยกล่าวไว้ว่า การทำงานเป็นวิธีพื้นฐานสำหรับนักแสดง อย่างไรก็ตาม เซียวจ้านมีพรสวรรค์อย่างมาก และหากเขาสร้างภาพยนตร์อีก สองสาม เรื่อง เขาจะสามารถสร้างภาพยนตร์ที่ดีได้อย่างแน่นอน หลังจากจูเซียนกระบี่เทพสังหาร ผลงานของเซียวจ้านก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขากำลังฝึกฝนทักษะการแสดงของเขา และกำลังก้าวไปสู่ทิศทางของนักแสดงที่ดี เมื่อเร็วๆนี้ เซียวจ้านได้ปรากฏตัวในนิตยสารเกาหลีอีกครั้ง นิตยสารเทนสตาร์ เขามีอิทธิพลและทรงพลังอย่างมากในประเทศเกาหลี นิตยสารดังกล่าวได้เผยแพร่สิบดาราดังยอดนิยมในทุกเดือน หลายคนบอกว่าผู้หญิงเกาหลีจำนวนมากตกหลุมรักเซียวจ้าน ในหน้าภายในนิตยสารได้เผยแพร่ภาพและเรื่องราวของเซียวจ้านเป็นพิเศษว่า เซียวจ้านคือผู้กระชากหัวใจผู้หญิง เพื่ออธิบายถึงเสน่ห์ของเซียวจ้าน เราสามารถจินตนาการได้ว่าเซียวจ้านโด่งดังมากแค่ไหน ในเกาหลีใต้ ในอดีต traffic star ส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นโดยอินเทอร์เน็ต และพวกเขามักจะถูกสร้างขึ้นโดยแฟนๆ ที่ซื้อข้อมูลและใช้เงิน ทุกวันนี้อิทธิพลของเซียวจ้านได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลจริงที่ไม่สามารถทำร้ายเขาได้อีกต่อไป นอกจากนี้ ด้วยความนิยมของเซียวจ้านที่จุดสูงสุดของพลังของเขาเอง แม้แต่สตูดิโอของเขาก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น ยังไม่เคยปรากฏมาก่อน ก่อนหน้านี้ในรายการจัดอันดับดาราชายยอดนิยม ประจำปี สองพันยี่สิบสอง สตูดิโอของเซียวจ้านได้รับผลงานที่ดีในอันดับที่ แปด และได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นดาราชาย บนข้อมูลเวยปอที่เผยแพร่โดยสตูดิโอ ก็น่าทึ่งอย่างมากเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น การเผยแพร่วล็อกล่าสุด ได้มีผู้กดไลค์มากกว่า สี่ ล้านครั้ง ซึ่งแซงหน้าดาราทุกคน นอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความนิยมของเซียวจ้านอย่างมากอีกด้วย แน่นอนว่าสตูดิโอของเขาเต็มไปด้วยพรสวรรค์และความสามารถ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ